Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ยิ้มเข้าไว้ ไม่พอนะคะพี่เก็บไม่พอเลยนะคะ ยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้ม นั่นแหละยิ้มเข้าไว้ ต้นผมเลย
ค่ะพี่เดี๋ยวจะมีเข้านะคะ
ครับ ครับ
เด็กๆนั่งไปก่อน
2 3
ขอบพระคุณค่ะ
ธรรมประสิทธิสังฆประสิทธิเทวประสิทธิขอประสิทธิพร พรใดผลใดวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบแทบพระบาทพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขอกราบแทบพระบาทเจ้าพ่อพระการผู้อภิบาลเมืองลพบุรีขอความภักดีที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณจังหวัดลพบุรีทุกตำบลทุกอำเภอวันนี้ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง ขอประสิทธิมงคลในพิธีการบวงสรวง ในการทำพิธีอันเป็นมหามงคลในการสร้างภาพยนตร์เรื่องมานีมานะ The Movie จึงขอประสิทธิมงคล อัญเชิญเทพเทวดาทุกองค์ทุกนาม อัญเชิญคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกนามณเมืองนี้ ประสิทธิมงคลเปิดทุกทิศทุกทาง ดลบันดาลให้ประสิทธิมงคลนี้ด้วยความสำเร็จ ความราบรื่น ความเป็นมงคล พรใดก็ตาม ผลใดก็ตามวันนี้ ขอพรนี้ผลนี้จงสำเร็จสมหวังดังตั้งใจทุกประการเทอญ มงคลประสิทธิวันนี้ข้าพเจ้าขอประสิทธิมงคลทุกทิศทุกทางเหนือใต้ออกตกแม้นทุกเฉียง พรใดผลใดไฟนี้ขอเป็นไฟพระฤกษ์เปิดความโชติช่วงชัชวาลภาพยนตร์เรื่องนี้ขอพรขอผลอัญเชิญมนต์คาถาบารมี อักขระคาถาพระเวทมนตากอกาขอขามนตราใด ขอประสิทธิมงคลชัยมงคลผล ความเป็นเอกความเป็นหนึ่ง จึงประสิทธิมงคลจากเทพเทวาทุกองค์ทุกนามมาเปิดณจากนี้ขอเป็นณมหามงคล อัญเชิญมนต์คาถาบารมี ณแสดงทุกคู่ทุกคน บุรุษทุกคน สตรีทุกนาง เปิดณที่หน้าผากเป็นณเมตตา เปิดณที่ปากเป็นณเจรจา แตะที่อกเป็นณเสน่หา นำพาด้วยณมะพะทะ นำพาด้วยการเจรจา พรใดผลใดวันนี้ข้าพเจ้าขอประสิทธิบุญพานำวาสนา จึงขอพรขอผลอัญเชิญมนต์คาถาบารมีของเทพเทวาทุกองค์ ประสิทธิมงคลให้ได้พร ใครที่มีแต่คนจีบไม่มีใครแต่งสักทีปักน้ำจิ้มนะใครที่ทำงานยากๆนะคะทำงานยากๆปักกล้วยต่อไปจะได้ง่ายเหมือนกล้วยนะคะใครที่มีลูกน้องแล้วมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหัวดื้อหัวรั้นปักมะพร้าวนะมะพร้าวมันจะแข็งนะคะของบนโต๊ะนะคะมีความหมายทั้งหมดนะคะลำไยแทนลูกหลานนะใครที่มีลูกหลานเยอะๆนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหาข้าวเหนียวจะได้ขี้เหนียวนะคะ ใครที่กำลังนะกำลังลงทุนนะทำการงานปักถั่วปักงานะคะจะมีถั่วงาแทนการงอกงามนะคะ ข้าราชการนะคะปักอ้อยได้นะคะใครที่เป็นผู้หญิงช่างฝันแต่กูไม่เคยถูกหวยสักที ใครที่ความรักเริ่มมีปัญหานะคะปักสุราจะได้ไม่รักนาน ทุกอย่างบนโต๊ะนะคะมีความหมายเลือกปักได้เลยนะคะ เลือกปักได้เลยปักที่ใบสีก่อนนะคะใบสีเป็นที่รอง บาทาของเทพเทวดาและได้เป็นมงคลนะคะ
ตรงไหนได้ตังค์
ปักตรงไหนได้ตังค์ โน่นเลยแก้วมังกร
แก้วมังกรจ้า
อาจารย์เมจิอยู่ได้
3 1 2 3อีกทีนะครับ1 2 3โอเค อันนี้หดแล้วหดแล้ว
ขอผู้ใหญ่ไว้ครับ
อย่างนี้ค่อยพอดีหน่อย ขออนุญาตนะครับนับ1 2 1 2ข้างหลังเชิญครับ